สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีเช้าวันอังคาร ครับ วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวันที่ นะฮะอาจจะยังไม่มีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาหรือยังวันอังคารเดี๋ยวดูก่อน <laughs> โอ้ คืนนี้มียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้ว นะครับ นะมีทีมใหญ่เจอกันก็มีบาเยิร์นมิวนิกพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงเวลาตีสาม แมนเชสเตอร์ซิตี้ พบ ฟีเยโนร์ดหรือฟีเยนอร์ดนะฮะสปอร์ติ้งลิสบอนเจออาร์เซนอล บาร์เซโลนานี่ก็น่าดูนะฮะเจอกับเบรสซึ่ง ซึ่งอันดับดีนะฮะ แต่ก่อนอื่นทั้งหมดทั้งมวล อยากจะมาพูดถึงประเด็นของ เมื่อคืนหนูไลฟ์สดหนูก็ไม่ได้ดูข่าวเลยเมื่อวานต้องบอกตรงว่ามาทำงานที่เขาใหญ่นะครับวังน้ำเขียวก็เลยไม่ได้ติดตามข่าว ก็มีลูกเพจนะฮะ ลูกเพจของหนูนี่แหละ นะครับ มาบอกว่า มี บังโมนะออกมาให้สัมภาษณ์ ว่า โอกาสที่เขาจะอยู่ต่อกับลิเวอร์พูลเนี่ย น้อย เหมือนพูดว่าประมาณว่าโอกาสที่เขาจะย้ายออกมีโอกาสเยอะมากกว่าหนูไม่รู้ว่าถ้าให้หนูวิเคราะห์นะครับให้หนู เอ่อ พูดถึงบทสัมภาษณ์อันนี้ ก็ คิดว่าอาจจะเป็นการกระตุ้นนะครับ หรือว่าอาจจะคุยสัญญากันแล้วแล้วรู้สึกว่าเออบางโมยังไม่พอใจในในสัญญา หรือว่าบางทีอาจจะยังไม่ยื่นเลยด้วยซ้ำ นะครับ ถ้าไม่ได้ยื่นนั่นก็หมายความว่า บอร์ดบริหารก็คงจะคิดแล้วว่าเออเฮ้ย ถ้ายื่นไปกลัวบางโมปัดหรือว่าไม่ยอมรับกับข้อเสนอก็อาจจะ มีปัญหาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหนูก็มองว่า อันดับแรกเลยนะครับ อยากให้บอร์ดบริหารเนี่ยยื่นไปก่อน สัญญาของบางโมเนี่ยหนูว่าต้องต้องยื่น นะครับ ถ้าไม่ยื่นเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเอาจริงๆสถานการณ์ตอนนี้ ถ้าบางโมยังรักษา ระดับความเข้มข้นของการเล่นฟุตบอลหรือว่ารักษาความสำคัญภายในทีมได้ไปแบบนี้เรื่อยๆสังเกตได้เลยว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ย เรา หลายนัดที่เราจะต้องอาศัยบางโม นะครับ ซึ่งหนูเชื่อว่าถ้าหนูถามตอนนี้ แฟนๆลิเวอร์พูลหลายคนส่วนใหญ่แล้วกันส่วนใหญ่ก็ตอบไม่ได้ว่าถ้าไม่ ถ้าไม่เลือก ต่อสัญญากับบางโมคุณว่าใคร จะมาแทน โมฮาเหม็ดซาลาห์ หนูว่าหลายคนตอบไม่ได้ อาจจะเพราะคนที่อยู่ภายในทีมเนี่ยใครจะขึ้นมาเล่นแทนโมฮาเหม็ดซาลาห์ ยาก คือเล่นอ่ะเล่นได้ มาแทนตำแหน่งก็แทนได้ แต่จะทำได้ ประสิทธิภาพดีเหมือนบังโมหรือเปล่า อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง ถูกไหมครับ คือความเป็น โมฮาเหม็ดซาลาห์คือมีความเป็น the winner มีความเป็น ตัวตัดสินเกม มีความเป็นเพชฌฆาตสูงมาก นะครับ ถึงแม้เขาจะแก่ ค่าเหนื่อยเขาจะสูง นะฮะ อายุเขาจะเยอะ แต่หนูเชื่อว่าไม่มีใครปฏิเสธว่าว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์สำคัญกับลิเวอร์พูลมากมายขนาดไหน นะครับ หนูคิดว่าหลายๆคนคิดเหมือนหนู นะครับ เพราะฉะนั้น หลายคนถามหนูว่าหนูรู้สึกอย่างไร ถ้าถามว่าหนูรู้สึกยังไง นะฮะ มันปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าหนูเสียใจ นะครับ แล้วก็ตกใจกับข่าวนี้พอสมควรนะครับ อันดับแรกเลยหนูเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ นะฮะเกิดขึ้นเมื่อตอนสตีเฟนเจอราร์ด นะครับ ย้ายออกจากลิเวอร์พูล มีข่าวใหญ่ครับว่าเบรนดอน โรเจอร์ ไม่ต่อสัญญากับเจอราร์ด ด้วยอยากจะอย่างที่ทุกคนทราบอาจจะแก่ไป อาจจะนู่นนี่นั่น แต่อย่าลืมนะว่าเจอราร์ด คือไอคอนของสโมสร บังโมก็เช่นกัน นะครับบังโมคือไอคอนของสโมสรลิเวอร์พูล คือศูนย์รวมความสำเร็จของลิเวอร์พูลบังโมได้ทุกถ้วยกับ ลิเวอร์พูล และตั้งแต่ โมฮาเหม็ดซาลาห์ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูล ไม่มีฤดูกาลไหนที่เขาไม่สำคัญ สำคัญน้อยสำคัญมากสำคัญทุกฤดูกาล และเป็นนักเตะคนคนหนึ่งที่หนูสามารถพูดได้การันตีได้เลยว่า ความสม่ำเสมอในการเล่นกับฟุตบอลนอกถ้าถ้าเขาไม่เจ็บอ่ะเขาต้องได้ลงเล่น ถ้าเขาไม่เจ็บเขาสร้างความแตกต่างให้กับลิเวอร์พูลได้เสมอเสมอเพราะฉะนั้นก็ ถ้าถามหนูรู้สึกยังไง เสียใจครับ ไม่ต่างอะไรกับตอนที่สตีเฟนเจอราร์ด อำลาลิเวอร์พูลแล้วก็เบรนดอน โรเจอร์ไม่ยอมต่อสัญญากับลิเวอร์อ่ากับสตีเฟนเจอราร์ด ไม่ต่างกัน แต่ หนูก็จะพูดในใน ถ้าสมมติมันเกิดขึ้นจริงๆสมมตินะครับ สมมุติว่าซาร่าไปกี่โมงเนี่ยก็จะอะไร สมมุติว่ามันเกิดขึ้นจริงๆนะฮะ หนูก็คงรู้สึกว่า เราต้องอยู่กับมันให้ได้ นะครับอย่างหนึ่งที่หนูเคยเจอมาแล้วก็คือตอนที่เจอหลาด ไม่อยู่กับทีมหนูอคติกับทีมลิเวอร์พูลไปพักนะ หนูรู้สึกว่าวิธีคิดของบอร์ดบริหารหรือประธานสโมสรหรืออะไรอย่างเงี้ยก็โทษมั่วเลยทำไมมึงไม่อย่างนั้นทำไมมึงไม่อย่างนี้ หนูเชื่อว่าถ้าซาร่าไม่ต่อจริงๆ แฟนลิเวอร์พูลบางกลุ่มหรือส่วนหนึ่งก็จะคิดแบบนั้นจริงๆว่า ทำไมวะ นักเตะดีๆนักเตะมีประโยชน์ ถึงแม้ว่าจะแก่แต่มันเก๋าไงแต่มันสร้างความแตกต่างให้ทีมได้ไง มันคือ the winner ไง มันคือตัวจบสกอร์มันคือตัวทุกๆอย่างที่ วันใดวันหนึ่งเรา เราสามารถฝากความหวังไว้เขาได้ สังเกตว่าแมตช์ที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ซาร่าก็ไม่ได้เล่นดีอะไรนักหนา นะครับ คือไม่ได้วูบวาบอะมาวูบวาบก็ตอนที่เขาตัดสินประตูเลย นะครับมาวูบวาบก็ตอนที่เขาทำสกอร์ได้เลยเพราะฉะนั้น หนูมองว่า นักเตะคนคนหนึ่งอะที่แบบ อาจจะไม่ได้มีคุณค่ามาตลอดทั้งเกม อาจจะไม่ได้แบบหวือหวามาตลอดทั้งเกมแต่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เขามีโอกาสเขาทำได้แล้วนี่คือ the winner ตัวจริงเสียงจริง เราจะเห็นมาหลายครั้งมากหลายเกมมากที่เฮ้ยทั้งเกมโมฮาเหม็ดซาลาห์ไม่มีความโดดเด่นอ่าเลี้ยงไม่ผ่าน สร้างความคุกคามไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่สุดท้ายแล้ว ซาลาห์ก็ยังทำให้เราเห็นเสมอว่าเขาเป็นคนสำคัญมากแค่ไหน ถ้าถามหนูหนูเสียใจครับ แต่ แต่ก็เคยมีพี่ชายอยู่คนหนึ่ง ที่พูดอยู่หนูประจำว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่ว่าชีวิตเราจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น จะสุขจะทุกข์ดีใจโศกเศร้าเสียใจ มันอยู่กับเราได้ไม่นานหรอกครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป และหนูก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับแฟนๆลิเวอร์พูลทุกๆคนว่าคือ ถ้าสมมติว่าซาร่าไม่ได้ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลจริง ชีวิตต้องดำเนินต่อไป ถามว่าเสียใจไหมเสียใจครับ ถ้าบอกไม่เสียใจตอแหล นะครับ หนูว่าส่วนใหญ่ด้วย ส่วนใหญ่ก็รู้สึกเหมือนหนูแต่อย่างที่บอกว่า วันที่เราขาดสตีเฟนเจอราร์ดเราก็คิดว่าเฮ้ยทีมน่าจะเป๋ สุดท้ายทีมก็กลับมาอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ได้แชมป์ด้วยซ้ำ ถึงบอกไงครับว่าณตอนนี้เราคงเสียใจแหละเพราะว่ามันเป็นแผลแผลสดถ้าสมมติว่ามันเป็นมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ถ้าเกิดว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์ไม่ได้ต่อสัญญาจริงมันก็คงเป็นแผลสดแล้วเราถามว่าเราเสียใจไหมพวกเราคงเสียใจครับแฟนเดอะคอปทุกคนหนูเชื่อว่า ไม่มีใครไม่รักโมฮาเหม็ดซาลาห์ เขาเป็นเขาเป็นคนคนหนึ่งที่ทำให้ ความสำเร็จ หลั่งไหลมาสู่ทีม ลิเวอร์พูล ก็ก็อย่างที่บอกว่าเขาเป็นต้นแบบที่ดีของนักเตะหรือว่านักฟุตบอลรุ่นใหม่ๆเห็นใช่ไหมว่าตอนที่เขายิงจุดโทษเข้าไปเนี่ย เราเห็นเลยว่าเฮ้ย ร่างกายของโมฮาเหม็ดซาลาห์ยังมีซิกแพคอยู่ในวัยสามสิบกว่าๆยังวิ่งต้น speed ต้นได้ดีมากยังวิ่งไล่วิ่งบดวิ่งบี้แล้วก็ยังมีส่วนร่วมกับเกมเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เขามีส่วนร่วมกับเกม คือสามารถ สร้างชัยชนะให้กับทีมได้ ที่สำคัญคือภรรยาของโมฮาเหม็ดซาลาห์รวมถึงลูกอะไรเงี้ยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เขารักเมืองลิเวอร์พูล เขาชอบเมืองเมืองนี้เพราะฉะนั้น ก็ภาวนาว่าไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ที่เหลืออยู่ที่ที่ ข่าวออกมาว่าคือ มีความเป็นไปได้ มากกว่าที่จะซาร่าจะไม่ต่อสัญญาก็ขอให้มันมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยๆนะครับ ก็ขอให้อะไรดลจิตดลใจให้กับประธานสโมสรหนูเชื่อว่าเดี๋ยวพอแฟนบอลออกมาเนี่ย มันต้องมีถ้ามีข่าวมาอย่างเงี้ยหนูเชื่อว่าแฟนบอลบางกลุ่มในในอังกฤษเองก็ต้องออกมาเคลื่อนไหว นะครับ แล้วก็หนูก็เชื่อว่ามันน่าจะ ไปสะกิดหัวจิตหัวใจของอ่า กลุ่ม เอฟ เอส จี บ้าง นะครับ แต่ก็ยังว่าล่ะครับ แฟนแฟนลิเวอร์พูลทุกคนก็ควรจะทำใจเผื่อไว้ ถ้าลิเวอร์พูลไม่ต่อสัญญากับลิเวอ่าถ้าลิเวอร์พูลไม่ต่อสัญญากับบังโมนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องหาคนใหม่เข้ามา สุดท้ายแล้วชีวิตดำเนินต่อไปครับ เราต้องอยู่ให้เป็น เย็นให้พอรอให้ได้ นะครับ หนูเคยเจอครับกับเหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้นะครับถ้าใครเป็นแฟนบอลยุคเดียวกับหนูเนี่ยนะยุคเชียร์ตั้งแต่เก้าสิบเนี่ย ก็ เก้าสิบหรือปีสองพันนะ ตั้งแต่ยุคสองพันเป็นต้นมาเนี่ยเอาไว้แค่ยี่สิบกว่าปีหลังเนี่ยคุณก็จะรู้แล้วว่า ลิเวอร์พูลเคยผ่านความเจ็บปวดมาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะสูญเสียคูตินโญ่ อ่าสูญเสียหลุยส์ซัวเรสสูญเสียสตีเฟนเจอราร์ดเฟอร์นันโดตอเรสหรืออะไรก็แล้วแต่หลายๆคนที่เรา เราเคยสูญเสียมาสุดท้ายโมฮาเหม็ดซาลาห์ก็เป็นคนคนหนึ่งที่ เราก็คงเก็บความทรงจำดีๆไว้กับตัวเราเพื่อให้ เพื่อให้เขายังเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจ เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราเครียดเราท้อเราเหนื่อยเราสิ้นหวังหมดหวังจงคิดถึงวันดีๆที่บางโมบางโมเคยมอบให้กับแฟนๆลิเวอร์พูลก็คือ วันที่เขาพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกพาทีมนะฮะ เข้าไปชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือแม้กระทั่งคาราบาวคัพ เอฟเอคัพหรือจะเป็นถ้วยสโมสรโลกอะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งบางปีที่เขา ก้าวขึ้นเป็นดาวซัลโว นะครับเราคงจดจำเขาไปตลอดแหละนะครับก็ ไม่ว่าบางโมจะตัดสินใจแบบไหน จะเซ็นต่อหรือจะไป หรือ บอร์ดบริหารลิเวอร์พูล จะยื่นสัญญาให้กับบางโมเซ็นต่อหรือไม่ยื่นแล้วบางโมก็หมดสัญญาโดยฟรีเอเจนต์หนูเชื่อว่า พวกเราแฟนลิเวอร์พูล ก็ควรที่จะเคารพในการตัดสินใจของทุกฝ่าย นะครับ ถามว่าเสียใจไหมเสียใจแหละครับ คนคนหนึ่งที่อยู่กับเรามาหลายปีนะฮะสร้างความสำเร็จให้กับลิเวอร์พูลมาก็มากมาย ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านวันที่เจ็บปวดผ่านวันที่ชอกช้ำผ่านวันที่หัวเราะดีใจมาด้วยกัน มันไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่มันผ่านไปโดยไม่มีไม่มีความรู้สึกจดจำหรอกครับหนูว่าพวกเราทุกคนจะจดจำนะครับบังโม ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแต่ก็ขอให้ไม่ไม่จริงนะครับ ก็หวังว่าจะได้ต่อสัญญานะครับ ยังหวังอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นน้อยนิดแต่ก็คนที่ไม่หวังก็คือคนที่ตายแล้ว <laughs> คนที่หมดหวังก็คือคนที่ตายแล้วเพราะฉะนั้นเรายังมีลมหายใจเราก็ยังมีความหวังกันทุกๆคนนะครับก็ขอให้ ขอให้โชคดีนะฮะขอให้ผู้บริหารเปลี่ยนใจนะครับ ยื่นสัญญาฉบับใหม่ที่เป็นที่น่าภาคภูมิใจหรือความพอใจให้กับบางโมแล้วขอให้สัญญาบางโมต่อกับลิเวอร์พูลอีกสักนิดหนึ่งก็ยังดีเนาะทีนี้จะมาสั้นๆนะครับช่วงที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเดี๋ยวลิเวอร์พูลจะมีเตะพรุ่งนี้นะยังไม่ได้เตะคืนนี้นะครับตอนนี้ก็อืมสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับอยู่อันดับสองของตารางนะครับวันนี้สปอร์ติ้งจะเฝ้าบ้านพบกับอาร์เซนอลซึ่งฟอร์มอาร์เซนอลก็ร้อนแรงนะครับอาร์เซนอลอยู่อันดับสิบสองนะครับถ้าอยากเข้ารอบต้องชนะครับถ้าอาร์เซนอลบุกไปชนะสปอร์ติ้งลิสบอนได้ก็ก็สามารถดีดตัวขึ้นมาได้นะครับวันนี้บาร์เซโลนานะอ่ะอาร์เซนอลกับสปอร์ติ้งลิสบอนมาทีละคู่นะครับตอนนี้พอมีมาร์ตินโอเดการ์ดมาแล้วหนูเชื่อว่าแฟนๆอาร์เซนอลหลายคนก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเฮ้ยน่าจะกลับมาได้นะครับเพราะว่าถ้าอาร์เซนอลมีสิบแต้มจะโดดขึ้นไปอยู่ในกลุ่มหัวตารางทันทีตอนนี้มีเจ็ดแต้มนะครับถ้าชนะสปอร์ติ้งลิสบอนได้เนี่ยอย่างน้อยก็มีแต้มเท่ากันนะครับถ้ายิงถึงห้าลูกก็จะแซงแต่ไม่ห้าลูกก็จะขึ้นไปมีแต้มเท่ากับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับคู่นี้หนูขอฟันธงลงสกอร์ว่าอาร์เซนอลไม่แพ้ครับหนูเชื่อว่าอาร์เซนอลมีโอกาสเสมอสูงนะครับแต่ถ้าจะมีผู้ชนะหนูขอฟันธงที่อาร์เซนอลนะครับบาร์เซโลนากับเบรสอืมเบรสอยู่อันดับสี่มีสิบแต้มเหมือนกันนะครับส่วนบาร์ซ่าก็อยู่อันดับหกมีเก้าแต้มนะครับประตูได้เนี่ยสิบทีนี้อย่างที่บอกว่าบาร์เซโลนาล่าสุดนะครับในลีกก็บุกไปแพ้เรอัลโซซิดาดนะครับแล้วก็บุกไปเสมอกับเซลตาบิโก้นะครับ ก็ในในในอันดับลีกของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยที่สี่กับที่หก เจอกัน แต่วันนี้บ้านบาร์เซโลนาหนูเชื่อว่า บาร์เซโลนาไม่แพ้ครับ อย่างแย่เลยคือเสมอ แต่ถ้าจะมีใครเป็นฝ่ายชนะหนูเชื่อว่าบาร์เซโลนาน่าจะคุมชัยเอ่อ คุมชัยชนะไปได้ นะครับ อ่า มาที่ อินเตอร์มิลานกับอาร์เบไลป์ซิก นะครับ อินเตอร์มิลานกับอาร์เบไลป์ซิก อินเตอร์อยู่อันดับห้านะครับอาร์เบไลป์ซิกยังไม่ชนะใครนะครับ บ้านอินเตอร์ ก็หนูเชื่อว่าอินเตอร์มิลานก็น่าจะมีโอกาสเป็น the winner นะครับ แต่คู่ที่ ถ้าถามหนูว่า สโลวานบาซิสลาวา เปิดบ้านรับการมาเยือนของเอซีมิลาน นะฮะ ปีศาจแดงดำ หวานเจี๊ยบ <laughs> เจอกับบวยนะฮะอ่ะ มาคู่นี้ดีกว่านะฮะเป็นคู่ใหญ่ที่ นะฮะบาเยิร์นมิวนิก นะครับอยู่อันดับสิบเจ็ด มีหกคะแนน ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เช่นกัน นะปารีสแซงต์แชร์แมงมีสี่คะแนน ยังติดลบสองอยู่ นะครับแข่งมาสี่นัดนะครับ บาเยิร์นก็ ชนะสองแพ้สองมีสี่ ประตูบวกสี่สี่ประตูนะฮะมีคะแนนอยู่หก กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับอันดับที่ยี่สิบห้าของตาราง นะครับแข่งมาสี่นัด แพ้สองชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง นะครับมีสี่แต้มแล้วก็มีประตูได้ ลบสอง คู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่มันนะครับด้วยฟังจากชื่อชั้นของทีมที่เจอกันแล้วนะครับบาเยิร์นมิวนิกพบกับปารีสแซงต์แชร์แมง หนูก็เชื่อว่าความเข้มข้นของบาเยิร์นมิวนิกยังมีเยอะกว่านะครับปารีสแซงต์แชร์แมงต้องยอมรับว่าในลีกอะโอเคนะครับแต่ถ้านอกลีกเนี่ย หนูว่า จะบอกว่ายังไงอะ เมื่อขาดคิเลียนเอ็มบัปเป้อะ มันก็เหมือน เขาขาด sniper อะ ขาดอาวุธหลัก ทีนี้ต้องมาดูว่า คือตอนนี้กลายเป็นว่า ปารีสแซงต์แชร์แมง ในถ้วยใหญ่ก็แย่ นะครับ เอ็มบัปเป้ไปอยู่กับมาดริดก็ไม่ปังมันกลายเป็นต่างคนต่างแย่นะฮะมันไม่เหมือนกับตอนที่อยู่กันที่ปารีสเพราะมันมันเหมือนช่วยค้ำช่วยคูณกันนะช่วยส่งช่วยเสริมกัน แต่พอต่างคนต่างแยกก็กลายเป็นแย่ทั้งคู่ เอ็มบัปเป้ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากกับเรอัลมาดริด นะครับ เดี๋ยวค่อยดูว่า อ่าหลังจากที่วินิซิอุสเจ็บ อ่าเดี๋ยวเอ็มบัปเป้ต้องมาเยือนแอนฟิลด์ไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่านะฮะก็ต้องคอยดูว่ามันมันจะยังไงสถานการณ์นะครับ สุดท้ายคู่นี้หนูยังเชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับจะเปิดบ้าน ชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้ นะครับเพราะว่า เขาก็อยากมีแต้ม เพื่อจะผลักดันทีมตัวเองให้ขึ้นไปอยู่หนึ่งในแปด นะครับตอนนี้มันเริ่มนัดที่ห้าแล้ว นะฮะ มันเริ่มนัดที่ห้าแล้วเพราะฉะนั้นก็มันเหลืออีกไม่กี่นัด ต้องใครทำแต้มได้ต้องทำโดยเฉพาะการเล่นในบ้านมีมีส่วนผลสำคัญก็คือ ตราบใดที่เราเล่นต่อหน้าแฟนบอล ก็ต้องเต็มที่แล้วก็ต้องคว้าสามแต้มเอาชัยชนะมาสู่ทีมให้ได้ นะครับระหว่าง ไบเออร์ไม่ใช่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับกับปารีสแซงต์แชร์แมงคู่นี้หนูฟันธงว่า บาเยิร์นมิวนิกจะมีสามแต้ม ภายในถิ่นของตัวเอง ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับตอนนี้หนูอยู่วังน้ำเขียวเดี๋ยวคืนนี้น่าจะกลับไปที่กรุงเทพเจอกันไลฟ์สดคืนนี้ก็ ก็น่าจะถึงประมาณนั้นแหละนะดึกหน่อยแต่ว่าก็จะมาเกิดเจอกันทุกคืนนะครับ วันนี้ทำงานหนึ่งวันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับขอบคุณทุกคนที่ กดไลค์ให้นะกดแชร์ให้นะครับหรือแม้แต่กดติดตามกด subscribe ขอบคุณทุกทุกความรักความเมตตาที่มีให้กันนะครับก็เจอกันทุกวันนะครับกลางวันก็เจอคลิปนะครับถ้าไม่ อ่า ป่วยไม่งานยุ่งจนแบบไม่ได้จับโทรศัพท์อะไรเงี้ยถ้ามีเวลาว่างวันนี้หนูตื่นมาตอนเจ็ดโมงเช้าหนูก็เริ่มมาอัดคลิปให้ก่อน นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงเมื่อไหร่จะได้ลงกี่โมงแล้วตอนเนี้ยนะครับเกือบเกือบแปดโมงละ ตื่นมาทานกาแฟทานข้าวต้มแล้วเดี๋ยวทีมงานก็นัดออกมาทำงาน นะครับฝากด้วยครับใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ คุยฟุตบอลแบบมี passion แหละ <coughs> อาจจะไม่ได้มีข้อมูลอะไรจริงจังที่แบบ หนูอาจจะไม่ได้รู้เยอะเหมือนคนอื่นเขาแต่ว่า หนูเชื่อว่า คนที่ดูบอลน่ะ เราก็จะเรียนรู้ไปด้วยกัน และจะศึกษาไปพร้อมกันนะครับขอบคุณทุกทุกคนจริงๆวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คืนนี้นะจ๊ะ รักนะ รู้มั้ยฮึ